ว่าถ้าจะทำให้พืชออกดอก จะเป็นในฤดูหรือนอกฤดูก็ตามนะ ต้องทำให้ N น้อย C เยอะ นั่นก็คือบางคนบอกเอาก็คือไม่ต้องใส่ยูเรียใช่แต่ว่าเราต้องบำรุงก่อนนะไม่ใส่ไม่ได้ตอนแรกที่เรา ทำการแต่งกิ่ง พูดให้ฟังก่อนทำไมต้องแต่งกิ่ง คือใบพืชเนี่ย เวลามันสร้างอาหารแล้วมันเบ่งดอกเลี้ยงลูกแล้วเนี่ย ใบมันยังเขียวอยู่นะแต่ว่าธาตุอาหารในใบมันไม่มีแล้ว มันคือบ้านร้างถ้าเป็นรังผึ้งคือไม่มีน้ำแล้ว แต่มันยังเขียวอยู่นั่นแหละ หลายคนพอปีนี้ออกลูก เยอะผลไม้เฉยปีหน้าก็ต้องออกอีกแล้ววะ ปีหน้าก็แล้งด้วยเออ ซี เอ็น ratio ดีแต่ว่าใบไม่มีไม่มีธาตุอาหารแล้ว ดังนั้นคนที่เขาทำไม้ผลเขาจึงจำเป็นต้องแต่งกิ่งเพื่อให้ออกกิ่งสาว บนกิ่งสาวจะมีใบใหม่ฮะเขาเรียกว่าใบ รุ่นแรกหรือใบสาว อ่าใบท้องแรกอ่ะ ใบเนี้ยจะต้องบำรุงโดยให้ธาตุอาหารหลักสามรองสามเสริมแปดให้ครบนะไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมต้องครบเนี่ยอย่างถ้าอยากให้ครบก็เอาปุ๋ยหกสามสามไปใส่ JC นะ พอใส่ครบปุ๊บก็ฉีด พาร์ทวัน อ่ะผมแนะนำให้อีกตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ควบคู่เลย อีตัวนี้แมกนีเซียมเยอะมันสร้างความเขียวและใบหนาอีตัวนี้เป็นกรดอะมิโนแล้วมีธาตุอาหารหลักรองเสริมอะไรอ่ะ แล้วก็เสริมด้วยตัว ฮิวหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นตัวป้องกันเชื้อโรคแล้วก็เร่งให้กินได้ดีถ้าท่านจะทำใบนะสามตัวถ้ากันเชื้อราก็คือเอาตัวนี้ เอ็กมี่ เอาละ ทำใบเสร็จ ช่วงที่เขาจะทำให้มันออกลูกเขาจะต้องงดเห็นไหมฮะ งดน้ำ เพราะน้ำจะไปละลายไนโตรเจน ในดินพอได้ไนโตรเจนก็ดูดไปเลี้ยงใบก็บ้าใบก็ไม่ออกลูกดังนั้นเวลาเขาทำพืชเนี่ยอย่างพวกลำไยเขาเลยต้องราดสารโพแทสเซียมคลอเรตราดทำไม ราดเพื่อให้มันหยุดการกินไนโตรเจนและกินพวกคาร์บอน แล้วมันจะเก็บสะสมคาร์บอนทางใบเก็บสะสมอาหารไว้ที่ใบที่ยอด เพื่อเตรียมออก เห็นไหมฮะฉะนั้นเวลาเขาราดสารเนี่ยเขาจะต้องดูกรมอุตุด้วย ว่าฝนจะมาป่ะ ถ้าฝนมานี่เรียบร้อยเพราะน้ำฝนมันมีไนโตรเจน <laughs> ราดสารไปฝนมามันก็กินไนโตรเจนต่อมันก็ไม่ออกไง แต่ผมมีวิธีแก้นะ ถ้าท่านราดสารไปแล้ว นั่งกลุ้มใจโตมาโอ้ยอาจารย์ทำไงไม่ต้องครับ เอาพัดวันยี่สิบซีซี ปุ๋ยน้ำสามศูนย์หนึ่ง สิบซีซีฮิวยี่สิบซีซีเอาสามอย่างนี้นะยี่สิบยี่สิบสิบ ฝนตกวันนั้นพอฝนหยุดฉีดเลย ทำไมอ่ะ ก็ในน้ำฝนมันมีไนโตรเจน ฝนตกลงมาที่ราก ใบไม้มันสั่งการมาที่รากโอ้ยไนโตรเจนมาแล้วไนโตรเจนมาแล้วรีบดูดขึ้นมารีบดูดขึ้นมา ขณะที่มันกำลังจะดูดท่านฉีดกลุ่มนี้เข้าไป มันมีแต่คาร์บอนเยอะ ไนโตรเจนก็มีแต่ว่ามันมีไม่เยอะไง กลุ่มนี้มันมีตั้งแต่ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัมคลอรีนแล้วก็เร่งการกินตัวนี้ฉีดปุ๊บ พืชมันจะสั่งการใหม่ว่าเอ้ยเอ้ยรากรากอย่าดูดอย่าดูดไม่เอาแล้วไนโตรเจนไม่ไม่เอาแล้วข้างบนคาร์บอนเพียบเพราะคาร์บอน มันมีหน้าที่กดไม่ให้ไนโตรเจนออกฤทธิ์ นี่เป็นเคล็ดลับนะครับ ตกวันไหนฉีดวันนั้นเนี่ยเอาพอราดสารไปแล้วไม่ต้องไปนั่งกลุ้มยังไงก็ออกดอก เห็นไหม นี่คือหลักการ ซี เอ็น ratio ท่านจะทำไม้ดอกไม้ประดับก็แล้วแต่ ถ้างดตัว N ได้ ลดตัว N ได้โดยการใช้พวกกลุ่ม ตัว C เข้าไปกดและตัว C ที่มีเยอะคือตัวนี้ครับ มันคือตัวแคลเซียมโบรอน ในนี้นะคือแคลเซียมโบรอน ท่านใช้ร่วมได้เนี่ย <coughs> หรือไม่ก็นี่ถ้าจะทำดอกนะผมแนะนำให้เอาพลัสทูยี่สิบซีซี แล้วก็เอฟพัทยี่สิบซีซีนิ้วหนึ่งยี่สิบซีซีเป็นหกสิบซีซีน้ำยี่สิบลิตรฉีด สี่วันห้าวันครั้งแล้วก็งดน้ำยังไงก็ออกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องทำใบก่อนนะ ต้องแต่งกิ่งต้องให้ใบออกมาใหม่ไม่งั้นมันจะเป็นใบร้างที่ไม่มีธาตุอาหาร